เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ครูโด่งจะมาแกะกล่องนะครับแกะไม่ใช่แกะกล่องที่เพราะว่าครั้งนี้มาเป็นซองนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาแกะซองนะครับจากพี่มิตรภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็จะมาเป็นซองทุกที2ครั้ง3ครั้งมานี่จะเป็นกล่องนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งประกาศมานี่คือครูโด่งได้มาค่อนข้างเยอะนะครับมาช่วงหลังนี้ได้มาค่อนข้างเยอะเพื่อนๆพี่ๆน้องก็แบ่งปันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้จะมาแกะซองของพี่มิตรภาพนะครับซึ่งเหรียญนี้ครูโด่งประกาศรับซื้อไปอยู่ ประมาณ2วันนะเนาะ2วัน3วันพอประกาศปุ๊บก็มีการทักทายและพูดคุยกันนะครับทักทายพูดคุยกันเข้ามาก็เป็น เดี๋ยวนะครับ ข้างในของพี่นี่แกแกะ ค่อนข้าง แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับนี่ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห อ๋อแม็กมามิน่าเราถึงแกะไม่ออกนี่ เอาแบบเห็นเลยนะครับ นี่ของพี่ มิตรภาพนะครับสำหรับพี่มิตรภาพสุริยจันทร์นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรพ่อค้าอยู่ในกลุ่มขายเหรียญนะครับซึ่งก็จะมีทั้งการประเมินเหรียญทั้งอะไรเหรียญแล้วก็ครูโด่งซื้อมา2หน3หนแล้ว นี่คือเหรียญที่ครูโด่งได้มานะครับเดี๋ยวแกะนี่มี2ซองนะครับเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆพี่น้องได้เห็นเลยนะครับ เห็นเลยว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อนะครับเพราะว่า เราเป็นนักสะสมนะครับ แล้วก็คงต้องบอกทุกครั้งนะครับเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนั้น เป็นเหรียญที่ครูโด่งเกิดจากความรักความชอบโดยฮัลโหลดักโอ้โห แหมวันนี้พี่ นี่ครับนี่คือเหรียญนะครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับอันนี้คือเหรียญที่ ได้มานะครับ จากพี่มิตรภาพนี่คือเหรียญ UNC นะครับเหรียญ UNC เดี๋ยวขออนุญาตหยิบแค่เหรียญเดียวพอเนาะนี่คือเหรียญ UNC ที่ครูโด่งอยากได้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยบังไว้ก่อน มันจะเป็นเงาสะท้อนนี่คือเหรียญ25สตางค์ ปี 2530 นะครับเหรียญ UNC ที่ครูโด่งประกาศตามหานะครับ 2530 แล้วก็สมัยก่อนนี้มีคนทักทายเข้ามานะครับเหรียญหนึ่งก็5 บาทบ้าง10 บาทบ้างเราก็ไม่ได้เอาเนาะแต่ว่าพอมาช่วงหลังเฮ้ยราคามันทำไมกระโดดขึ้นสูงขึ้นเร็วนักตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญ UNC นี่ก็100 บาทหลักร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ครูโด่งก็สั่งมานะครับอยู่5เหรียญนะครับขอบคุณนะครับพี่มิตรภาพนะครับแบ่งปันกัน ส่วนเหรียญอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นของแถมหรือเปล่าครับผม ดูนะครับเพราะว่าเราเป็นนักสะสมบางทีสั่งเยอะพี่เขาก็มีน้ำใจ แบ่งปันเข้ามานี่โอ้โห นี่ 2,500 นี่ครับนี่ก็เพิ่งประกาศเข้าไปนี่คือเหรียญที่ครูโด่ง ประกาศรับซื้อแล้วก็ซื้อมาจริงๆนะครับนี่อันนี้ให้ดูนะครับแล้วก็ได้มาจาก พี่มิตรภาพนี่ครับผมอย่างที่บอกแล้วครับมีเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านนะครับส่งข้อมูลแล้วก็ส่งข้อความเข้ามานะครับ ครูโด่งก็ พยายามที่จะอ่านนะครับแต่ว่าอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนี่คือเหรียญ UNC ทั้ง 6 เหรียญนะครับนี่คือเหรียญ UNC ทั้ง 6 เหรียญเหรียญ25 สตางค์แล้วก็เหรียญ50 สตางค์ครับผมวันนี้สั้นๆมีแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาแกะให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อนะครับเพราะว่าเราใช้ในการสะสมนะครับแล้วก็รักและก็ชอบโดยส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดทำไมครูโด่ง ถึงรีบหาเหรียญ2เหรียญ2พศ2ราคานี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกวันหลังนะครับทำไมครูโด่งรีบหาเดี๋ยววันนี้มีแค่นี้นะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.